ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษากับครูไฟ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับภาษาถิ่นและภาษาไทยมาตรฐาน อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่า ภาษาถิ่นและภาษาไทยมาตรฐาน เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ถ้านักเรียนอยากรู้แล้ว ตามไปเรียนพร้อมๆ กันเลยค่ะ ภาษาถิ่นคืออะไร ภาษาถิ่นก็คือภาษาที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันเฉพาะภาคหรือเฉพาะท้องถิ่น ซึ่งจะมีเสียงและการใช้คำที่แตกต่างกันไปตามท้องถิ่นนั้นๆ นะคะ ดังนั้นภาษาถิ่นจึงเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งถ้อยคำและสำเนียงนั่นเองค่ะนักเรียน โดยเราสามารถแบ่งภาษาถิ่นตามภูมิภาคได้ 4 กลุ่ม ได้แก่ 1. ภาษาถิ่นเหนือ 2. ภาษาถิ่นอีสาน 3. ภาษาถิ่นใต้ และ 4. ภาษาถิ่นกลาง ซึ่งภาษาถิ่นกลางนั้นจัดเป็นภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองค่ะนักเรียน และในส่วนภาษาไทยมาตรฐานนะคะนักเรียนก็คือ ภาษากลางที่ใช้ติดต่อสื่อสารร่วมกันทั่วประเทศนั่นเอง เป็นภาษาที่ใช้ในราชการ ใช้ในภาษาหนังสือและวรรณคดี ซึ่งจะมีกฎเกณฑ์ในด้านต่างๆ อย่างเช่น การสะกดคำ การใช้คำเป็นต้นค่ะ และเพื่อให้นักเรียนเห็นความแตกต่างระหว่างภาษาถิ่นและภาษาไทยมาตรฐานอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของคำกันดีกว่าค่ะนักเรียน นักเรียนมาฝึกออกเสียงไปพร้อมๆ กับครูเลยนะคะ คำแรกค่ะ มะละกอในภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า บักก๋วยเต็ด ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า บักหุ่ง และภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า ลอกอ สับปะรด ภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า บะขนัด ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า บักนัด และภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า หยานัด น้อยหน่าในภาษาไทยกลาง ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า บะแน ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า บักเขียบ และภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า น้อยหน่า เหมือนกับภาษาไทยภาคกลางนั่นเองค่ะ พูด เป็นภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า อู้ ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า เว้า ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า แหลง โกหก เป็นคำภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า ขี้จุ ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า ขี้ตั๋ว ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า ขี้ฮอก พ่อ เป็นภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า อี่ป้อ ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า อี่พ่อ ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า ผอ แม่ เป็นภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่า อี่แม่ ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า อี่แม่ ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า แหม เมื่อนักเรียนเข้าใจภาษาถิ่นและภาษาไทยมาตรฐานแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมจับคู่รู้ศัพท์กันค่ะ โดยคุณครูจะมีคำศัพท์ที่เป็นคำภาษาถิ่นให้นักเรียนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ให้นักเรียนนำพยัญชนะที่เป็นคำภาษาถิ่นกลางมาเติมหน้าคำภาษาถิ่นให้สัมพันธ์กัน ข้อ 1 อู้ เป็นภาษาถิ่นเหนือ นักเรียนคิดว่าควรเติมพยัญชนะใดลงไปคะ พยัญชนะจอจานนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 2 หย่านัด เป็นภาษาถิ่นใต้ นักเรียนคิดว่าควรเติมพยัญชนะใดลงไปเอ่ย พยัญชนะงองู ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 บักสีดา เป็นภาษาถิ่นอีสาน นักเรียนคิดว่าควรเติมพยัญชนะใดลงไปเอ่ย พยัญชนะขอไข่นั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ข้อ 4 คำว่าผอ เป็นภาษาถิ่นใต้ นักเรียนคิดว่าควรเติมพยัญชนะใดลงไปเอ่ย พยัญชนะคอควาย ถูกต้องค่ะ และสุดท้ายข้อ 5 บะแน เป็นภาษาถิ่นเหนือ นักเรียนคิดว่าควรเติมพยัญชนะใดลงไปคะ สุดท้ายก็คือ พยัญชนะกอไก่นั่นเองค่ะนักเรียน เก่งมากค่ะ ลับสมองประลองปัญญา นักเรียนสามารถสแกน QR Code ด้านล่างเพื่อเล่นเกมได้เลยนะคะ ซึ่งเกมที่คุณครูแจกให้มีทั้งหมด 2 เกมคือ จับคู่รู้ศัพท์ และซ่อนศัพท์จับคำนั่นเองนะคะนักเรียน อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ